พี่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิไปหานอนนาเนาะ บ่ถือเพียงไปนำเนาะ <laughs> ถือแต่ข้าวพี่น้อง ถือแต่ข้าวไป แต่บ่ถือของกินไปเนาะ หากินอยู่พุ้น เยื่องกบเยื่องเขียดกินเนาะ สิได้เพียงกิน กินได้ก็กินเบิดพี่น้อง
หายิงนกเนาะ พี่น้องป้องปายหมด
ไปหายิงนกเลย แล้วถือกลับไปนำเนาะ บางทีเฮาใส่เฮาก็สิไปยามนำยามคืนเลยเนาะ
แม่นเนาะ
ไปฮับชมกันพี่น้อง
ฮับชมเลย
ไปลุ้นกันว่ามันสิได้หรือบ่ได้เนาะ บางทีก็จีก็จีกินพี่น้อง ถ้ามันบ่มีก็ <laughs> ไปกันเลย สมาชิกเฮามามื้อนี้ก็ประมาณ
บ่าวพรม
บ่าวพรมแล้วเว้ย บ่าววิน
บ่าวสุก
บ่าววิน บ่าวสุก บ่าวอ้ำเนาะ มีสี่ห้าคนเนี่ย รวมทั้งบ่าวพ่วงก็ประมาณหกคนเนาะ ตอนนี้เฮาก็เดินทางสิไปหานอนนาเนาะ สมาชิกเฮาก็มีอยู่ห้าคนพี่น้อง รวมถึงบ่าวพ่วงก็หกคนเนาะ ไปลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิได้กินหยังเนาะ บางทีก็จีก็จี บางทีก็บ่ถือของกินมาแต่เฮือนเนาะ บ่ถือไปเนาะ ไปหากินอยู่ข้างหน้าพุ้นแหละพี่น้อง ไปหาล่าอยู่ข้างหน้าพุ้น ลุยๆ พี่น้อง บางทีมื้อนี้แฮงมื้อวันศีลซ้ำ ถ้านอนนาบ่ปานนี่ บางที เนื้อปลาตาย ปลาตายมา ตัวหูไว้ได้ จะหูไว้ได้ ไป <laughs> เอาขึ้นมาเด้อ อู้ ตัวมันใหญ่พี่น้อง อู้ มันเน่าเลยเนาะพี่น้อง มันเน่าแล้ว สั่นแหละโย เอาไปเป็นอาหารเลยพี่น้อง เอาเป็นอาหารการกินเลย ตอนนี้เฮากำลังสิใส่กับแล้วพี่น้อง ใส่กับในนี้เนาะ นอนนาเทิงใส่กับเลยเนาะ เอาถือมาใส่กับประมาณ 10 ปลายลังนี่แหละพี่น้อง ตอนใส่แล้วๆ เนาะ ยังเหลือสองลังเนาะนี่ เหลือสองลังเนาะ ยังใส่นี่ ตอนนี้เฮาก็เห็นเถียงนอนแล้วเนาะพี่น้อง นอนนี่เนาะ ตะกี้ว่าสิไปนอนแถวพุ้นเนาะ สิเพิ่นก็นั่งเฝ้าเถียงแล้วตอนนี้
เราก็ปาสีไปหาฟืนเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามข้อยในวันนี้ ตอนนี้ก็เริ่มมืดเติบแน่
เพราะว่ายามมันค่ำแล้วมันอันนี้เนาะ ยามมันดังไฟยากเนาะพี่น้อง
หลาย
แถวนี้บ่มีปานใดพี่น้อง แถวนี้อันมันมีสวนเขาเจ้าอ้อมอยู่เนาะ ถ้าแถวหน้าบ่ปานนี่ ผีหลายพี่น้อง ว่าสิไปล่าให้พี่น้องเบิ่งอยู่พี่น้อง ตอนเดี๋ยวนี้หักย้านเนาะ อันซุมบ่าววิน ซุมเพิ่นบ่ย้านเนาะ บาดซุมเพิ่นเห็นแล้วซุมเพิ่นสิย้านเองพี่น้อง ตอนที่หนึ่งอะ ปากเก่งแบบนี้
บ่าวพ่วงย้านเนาะ
บ่าวพ่วงนี่ก็ย้านอยู่พี่น้อง เพราะว่าเคยเห็นแล้วเนาะ หาฟืนเลยพี่น้อง
พี่น้องป้องปายหมดสู่คู่สู่คน
เอามาเนาะ
เอาไปทีละเล่มทีละหน่อย
เอาไปมือ น้ำพอแล้วพี่น้องป้องไป ได้แล้วพี่น้อง สามเด็ดเนาะ นี่เจ้าออกไปหาในเจ้าน่ะ เจ้าไปหาในคนละสี่ห้าโดดเจ้าน่ะ เออ นั่นแหละ สู้ข่อยบ่ให้พี่นำนะ
อันนั้นก็บ่สุกก็ได้เด้พื้นเนาะ จะสุกเว้าเนาะ
หาดอกหนึ่งเด้อ
ใส่ในพิงโดดหนึ่งนะ บ่สุก
ได้เด้อ สี่โดน
สี่โดน บ่อ่ะ บ่
อันนี้ โดดบ่นี่นะ บ่แม่นแนวอ้อยมันบ่ ไปหามาแม่บ่พุ่มจ้ะนะ หามาอันคนละลำใหญ่นะ
บ่พุ่มก็เอาลำใหญ่นะพี่น้อง
หาลำใหญ่ เออ
บ่พุ่มเอาลำใหญ่ อู้ เอาเมียนาง
เมียนางเลย อูดเลย
เออ บ่พุ่มก็เลยสิอูดเลย บ่พุ่มเอานะ
เออ
ตอนนี้กำลังหาโดดฟืนพี่น้อง
อ้อยนะพี่น้อง ปองปายมือสิคุยทุกคน
หาเบิ่งท่านผู้ชม มื้อแลง ว่ามันสิมีแสงผีปอบหรือเปล่าครับพี่ท่านผู้ชม แถวนี้คนเห็นยังเห็นหลายพี่น้อง แถวหน้าบ่าวปานเนี่ยแฮ่งแบบอันพี่
บ่ห่วงย่านเนาะ บ่าวปานว่าสิไปอยู่ บ่ห่วงว่าไปนะย่านละว่านั้น
แม่นบ่ แม่นบ่ปานบ่ย่านนะ บ่ห่วงว่าแล้วเพิ่นก็ฮดเนาะตอนนี้นะ นี้บ่าวสุกกำลังหาด้นฟืนมานะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้หลายเติบอยู่นะครับ
หาดอกไก่
บ่าววิน
ได้สี่ด้น
มันพวยได้น้อยแล้ว ได้พิงสำนั้นเด้อ
พอแล้วบ่ทัน
โอ้ บ่าวปานนี่ซะ ได้จักโดดแล้วบ่าวปานน่ะ ข้อยได้สามสี่โดดแล้วก่อน
เฮากำลังสิดังไฟเนาะท่านผู้ชม
ค่ำแล้วเนาะ ตอนนี้ตะเว็นตกดินแล้วพวก
ตะเว็นตกดินเลยเนาะพี่น้อง ป้องปาย
โอ้ วิวดีนะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็ 6 โมงปลายแล้วพี่น้อง
อยู่ตรงหน้าคือเก่า
ตอนนี้ก็ประมาณจักโมงเนาะ
6 โมงเนาะประมาณนี้
ตอนนี้กำลังสิดังไฟลุกเนาะ เฮาก็ไปเอากับไฟเนาะมาดัง เฮาเอาขี้ใส่มือเอาเนาะ
บ่เอาไฟมาแต่ขี้มือได้เนาะ
ท่านผู้ชมเฮ็ดเป็นก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อ โอ้ ขี่กับไฟด้วยมือนะ
ตอนนี้ซุเพิ่นกำลังเถียงได้เลยพี่น้อง ลางคนก็อยากไปนอนกับฮ้านเฟืองกับบ่าวพวงเนาะ ลางคนก็อยากนอนเถียงนี้เนาะ มันเพิ่นสิมานอนเถียงนี้เนาะ บ่าวปานสินอนอยู่ไสบ่าวปาน
บ่าวปานนอนกกไม้เนาะ
เออ บ่าวปานมานอนนำข่อยแล้วระวัง
บ่าวปานนอนอยู่
มันเพิ่นสิไปมานอนนำข่อยนั่นน่ะ
พี่ข่อย
เออ บ่สุกเนาะ
ข่อยคือกัน
เออ ມານອນນຳບ່າວພວງເບິດແລ້ວນີ້.
ເຮືອນຊິນອນນີ້
ເອີ ອັນນີ້ແມ່ນເດີ້ ບ່າວປານຊິມານອນຢູ່ນີ້ເນາະ. ເຜີໆກໍໄປນຳບ່າວພວງເນາະ. ບ່າວອຳຊິນອນຄົນດຽວບໍ່? ຮູ້ແລ້ວ. ໄມ້ຫຼາຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຊິຮອດ 6 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຊິເບິດແລ່ນໄປແລ້ວ. ນອນນາຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງມື້ນີ້. ນີ້ຊຸມເພິ່ນຊິເຮັດຊຸມນອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊຸມເພິ່ນຊິເຮັດຊຸມນອນນີ້ເນາະ ມັນມີເຟືອງ ກອງເຟືອງນີ້ເນາະ.
ເຟືອງຕຸ້ມເລີຍ.
ເອົາເຟືອງຕຸ້ມເພິ່ນວ່າ. ບ່າວພວງນະຊິໄປນອນຢູ່ຮ້ານເຟືອງໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຮູ້ແລ້ວ ເຮັດເມືອງ.
ອັນແມ່ນພຽງ
ເອົາມາເຮັດ
ມຸ້ງກໍບໍ່ໄດ້ເອົາມາເນາະພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ນະ. ມຸ້ງກໍບໍ່ໄດ້ມາ ອັນຍຸງຄືຊິອັນລຸມເນາະພີ່ນ້ອງ ລຸມໃສ່ເນາະ. ບໍ່ມີມຸ້ງມື້ນີ້ນະ ມີແຕ່ຜ້າຫົ່ມຄົນລະຜືນເນາະ. ນະ ຄືເພິ່ນເຮັດແລ້ວຕອນນີ້.
ເອົາເມຍ.
ໂອ້ ປີນໂຕແລ້ວ ປີນໂຕໃຫ້ອັນພີ່ນ້ອງເບິ່ງດູ ບ່າວສຸ. ໂອ້ ບ່າວສຸເຮັດແລ້ວ ໂຄດໂຫດພີ່ນ້ອງ.
ຢ່າສອກ.
ໂອ້
ຖືກໜ້າກັນນະ.
ເອົາເດີ້.
ໂອ້ ບ່າວສຸ ໂຄດໂຫດເນາະພີ່ນ້ອງ. ເທິງຟ້າໂຄດງາມພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍ 6 ໂມງ 6 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ນະ ເທິງຟ້າເປັນສີແດງເນາະ. ມັນຕາເວັນຕົກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍຮອດ 6 ໂມງແລ້ວ. ໂອ້ ກົກຕານເນາະ.
ອັນລະບໍ່ວາງນອນ. ເອົາຜ້າມາແດ່.
ບ່າວປານເພິ່ນຊິເຮັດຊຸມເນາະ.
ເອົາຜ້າມາແດ່.
ເພິ່ນເຮັດແລ້ວນີ້ ຖຽງກັນແລ້ວນີ້. ບ່າວປານກັບບ່າວອຳກັບບ່າວວິນເນາະ ສາມສີ່ຄົນຊິເພິ່ນ. ຕອນນີ້ຊິເພິ່ນກຳລັງນີ້ລະ ມາເບິ່ງກັນເນາະພີ່ນ້ອງວ່າຊິເພິ່ນຊິເຮັດຊຸມແບບໃດເນາະ. ກຳລັງເລາະຫາໄມ້ພີ່ນ້ອງ. ຊິເພິ່ນບໍ່ຖືໝໍ້ໄຟມາເນາະ ມີແຕ່ບ່າວພວງຖືຄົນດຽວພີ່ນ້ອງ. ຊິເພິ່ນມານອນພີ້ຍັງບໍ່ຖືເນາະມື້ນີ້. ນີ້ກຳລັງຫາເຟືອງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຊິເພິ່ນຊິກາງມ້ຽນເບິດເນາະ ກາງມ້ຽນຊຸມຊິເພິ່ນ.
ບາດດຽວນີ້ແຫຼະ ແຕ່ບາງຄົນໄປບ່ອນອື່ນນຳ.
ເຮັດແລ້ວນີ້ ເຂົ້າໄປມັນຊິໄດ້ຈັກຄົນນີ້ ຮອດເບິດສູ່ຄົນຢູ່ໄໝ ຊິໄດ້ເບິດສູ່ຄົນຢູ່ບໍ່ເຈົ້າ?
ເບິດ ນອນ ນອນກິນ
ໄດ້ເວນ.
ເອີ
ເອີ ມັນຊິບໍ່ຮູ້ຫຍັງຄື
ຊິເພິ່ນມີຄວາມຄິດນະ
ວ່າ
ຈະມານອນ ນອນບໍ່ໄດ້ເບິດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ມັນຈອມພຸ້ນເນາະ. ເອີ ໝໍອຳເຂົ້າໄປແລ້ວນະ. ຕອນນີ້ບ່າວສຸກກັບບ່າວປານກຳລັງຊິເລາະເຍືອງຂຽດເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນຊິໄດ້ຈັກໂຕເນາະ.
ດຽວ
ເຍືອງຈີ່ເທົ່າໃດກັນພີ່ນ້ອງ. ພຽງກໍເອົາເບິດເນາະ ຖ້າແມ່ນພຽງກໍຈີ່ໄດ້ ຈີ່ໄດ້ກິນເບິດ.
ເດັກຂຽດໂມງຄຸນແມ່.
ຈຸດໆ เห็นแล้วพี่น้อง อย่าเยื่องเด้อ บ่เยื่องเด้อ
ไปได้ เอาเด้อ
เอาเด้อ บ่ปาน โจ้เด้อ โจ้พี่น้องเด้
อ กำลังดับเนาะ เอาเนาะ
ขายาวเนาะ ใส่
ไม่เติมเด้
ใส่
เดินจะตา
เขียดขายาวพี่น้อง
เอาเนาะ
บ่เยื่องใส่เด้อ ดิ
เขียดนะเนาะ
ตัวใหญ่เติบเนาะ
เอาถุงยางของไทยแดงมา
เอาเนาะพี่น้อง เอาไปจี่เนาะ
ขายาวไปจี่
ได้แล้วครับมา
เช่นนั้นนี่ จะอึด
ใช่
นี่ นี่ ไม้ไผ่
ตัวใหญ่เติบพี่น้อง
เดี๋ยวตัวนี้นำ
เอาใส่นี่
โอ้ อึดนะ
จี่เนาะพี่น้อง
อยากกิน
บ่สนแล้ว ตอนนี้หิวข้าวแล้วพี่
เอามา อยากกินนะ แล้วมาอีก
บ่มีแนวใส่เลย
บ่าวพ้วงหิวข้าวแล้ว
นะพี่น้อง เขียด
อยากกะให้ซุเพิ่นกินซะเนาะ มันโตสองโตหนึ่งเนาะ ตอนนี้กำลังปั้นข้าวแล้วพี่น้อง ปั้นข้าวสิจี่เนาะ ของกินกะบ่มีเนาะ ขอโทษขออภัยเนาะ ที่ตั๋วพี่น้องว่าซุเพิ่นบ่ถือของกินมาเนาะ แต่แม่นซุเพิ่นถือเพียงไข่สามหน่วยกับเพียง
กับไข่ ไข่คือเขา
ไข่สามหน่วยเนี่ย ซุเพิ่นถือไข่สามหน่วยมาปั่นกันกินซุเพิ่น
ขอโทษขออภัยเนาะ ขี้ตั๋วเนาะ
ขี้ตั๋วเนาะ บ่าวพ้วงไปกินนำซุเพิ่นเนาะ บ่าวพ้วงจี่ข้าวจี่กินเนาะ
จี่ข้าวกินเบิด คือปั้นข้าวอยู่นะ ปั้นหนึ่ง เอ้า สุกบน
ดำไปแล้วมือนะ <laughs> กินเบิดพี่น้องตอนนี้ มือดำ
ถ้าพี่น้องเพิ่นวันนี้ก็กินเบิดคือกันแหละเนาะ
หิวข้าวแล้วพี่น้อง ไปกินนำซุเพิ่นเนาะ
ใส่ข้าวยังอยู่วะเนี่ย
ปั้นข้าวจี่แล้วพี่น้องตอนนี้
ให้ครัวปั้นหน่อย ปั้นคือกัน
ตอนนี้สิลงมือจี่แล้วพี่น้อง
เพลงเนี่ย น้องลืมแล้วบ่ที่ของเฮาเคยปั่นกอจี่ ฮอดยามหนาวทุกที
ก็มีเนี่ย
ตะกี้พี่ไว้
มองไปพี่แล้ว
ห้องดู
จี่กับจี่ไปใส่เพียงเนาะพี่น้อง จี่ไปจี่ก็ จี่กับจี่ไปใส่เพียงเนาะ บ่ถือเพียงมาเลย ปั้นข้าวแล้วก็จี่ซื่อ มันก็แซ่บซื่อเนาะ
เจ้า น้องลืมแล้วบ่ที่สองเฮาเคยปั่นข้าวจี่ ฮอดยามหนาวทุกที
อย่างนี้ว่ะ
เจ้าเคียง เจ้าข้างคิงไฟ
เคยมีเจ้าเคียงแต่พี่ไป
เจ้าลืมแล้วไปที่สองเฮาเคยซ้อนไป
ห้องเป็นเรา
อ้ายไปเลย
เราอ่อนห้องไป
บนเดือนนี้ไปเป็นปี
เพลงใหม่เลย
ใจดวงนี้ก็ยังจดจำ ยังคิดถึงทุกการกระทำ นี่นะ
อันนี้ก็ฮอดบ่สุกซ้ำเนาะ ເພາະວ່າມັນບໍ່ເປັນຖ່ານເນາະ ອັນຈີ່ອັນນີ້ລົງກະມັນເປັນຂີ້ເຖົ່າເນາະ ເລີຍອັນນີ້ບໍ່ສຸກຊ້ຳພີ່ນ້ອງ ເລີຍຈີ່ບໍ່ສຸກຊ້ຳ.
ມັນພໍດີອຸ່ນເນາະ ພໍດີກິນແລ້ວ.
ລອງຊີມເບິ່ງດູ ວິທີນະພີ່ນ້ອງ.
ແຊບຢູ່ວະ.
ແຊບຢູ່ເນາະ.
ຊີມນະ ບາດໜຶ່ງ.
ຕ້ອງໄດ້ຊີມແລ້ວ.
ຊີມແນ່ ກິນແນ່ ກິນແນ່.
<laughs> ມັນກໍຢາກນຳກັນໝົດນີ້.
ເອົາເລີຍ.
ຈີ່ຮອດບໍ່ສຸກຊ້ຳພີ່ນ້ອງ. ຄືເພິ່ນກະກິນເບິດປາຍເນາະ ໄຂ່ສາມໜ່ວຍ ຄືເພິ່ນປັນດຽວກິນສີ່ຫ້າຄົນເນາະ ມີແຕ່ບ່າວພວງແຫຼະບໍ່ໄດ້ກິນນຳໝູ່.
ມັນພາເຂົາໄປຢູ່ສູງ ແລ້ວບອກນີ້
ກາງຫອມບໍ່ສຸກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໄຂ່ນີ້ ເອົ້າ.
ຫອຍດອກກະແຊບເນາະ.
ໂອ້ ຄິວເລີຍ.
ມາ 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 ພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳກັນເນາະ. <laughs> ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າ. ຕອນນີ້ຫາລ່າໄປຫົວເລີຍພີ່ນ້ອງ ປ່ຽນວິທີການໃໝ່ເນາະ. ປ່ຽນວິທີການໃໝ່ເນາະ ຕອນເຫັນຮູເພິ່ນລະ.
ໂອ້
ຂຸດກະປູໄປຈີ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວພວງກໍກິນຮອດບໍ່ອີ່ມເນາະ ຈີ່ພຽງ ຈີ່ກະຈີ່ກະບໍ່ສຸກຊ້ຳພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າອັນຄ້າງບໍ່ໄດ້ເນາະ ໄມ້ມັນບໍ່ແມ່ນໄມ້ເນື້ອແຂງເນາະ ເອົາໄມ້ອັນພຽງ ໃຊ່
ເຫັນບໍ່ນະ ນອນຫຼັບສະໜິດເລີຍເນາະ.
ກຽນຫູເພິ່ນນະ ຍັງ
ປູຕົວນ້ອຍນະ.
ຊູມ ຊູມພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ມັນບໍ່ຕື່ນອີກເນາະ.
<laughs> ນອນເດີ ນອນເດີ.
ເຫັນບໍ່?
ຮະ? ຈ້າ.
ຕັກກະແຕນ
ນີ້ແຫຼະ ກະປູກະພີ່ນ້ອງ.
ຮະ ຈ້າ ໄດ້ລະ.
ເຮົາສຽບເດ້ ເຮົາໄມ້ ເຮົາເດີ ເຮົາໄມ້
ປູຄວາມຕົວໃຫຍ່ເນາະ.
ເຮົາໄມ້ສຽບ
ໄປຈີ່ກິນ ຈີ່ກັບເຂົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ. ບ່າວພວງກໍບໍ່ທັນລະອີ່ມ ຈີ່ເຂົ້າຈີ່ກໍບໍ່ທັນໄດ້ສຸກ ກໍກິນສອງສາມຄຳເນາະ ບໍ່ອີ່ມເນາະ.
ຫຼາຍລະ.
ແມງມັນຍາມນີ້ກໍມີພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ເບິດເນາະ.
ແມງມັນຍາມນີ້ກໍມີຢູ່ນີ້. ໃຊ່ລະ ໄດ້ເບິດທຸກຢ່າງເນາະ ເນີ້ຍ ບໍ່ແມ່ນຍາມກ່ຽວເຂົ້າຍັງມີພີ່ນ້ອງ ມັນເຫຼືອເນາະ. ອ່ະ ບໍ່ບານ ເອົາເມຍໄປຫາຈີ່ກິນອີກພີ່ນ້ອງ ມັນຍັງກິນໄດ້ກິນເບິດພີ່ນ້ອງ.
ຫາເລົາໃໝ່.
ບໍ່ປານເຫັນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມັນໜາວ
ຈູດພີ່ນ້ອງ.
ປ່ອຍມັນໄປບໍ່? ປ່ອຍມັນໄປໂລດ.
ຈູດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ສູງຢູ່ເພິ່ນ ເຮົາຊິລອງເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະ ເຮົາຊິລອງເຂົ້າໝຸ່ນເຂົ້າໄປ.
อุ่นพี่น้องนะ ทางในเนาะ ตอนนี้เปลี่ยนแผนเลยพี่น้อง จี่เขียดแล้วตอนนี้ อันพี่ว่า อัน
ตายหมด
โอ้ บ่าววินเนี่ย เสียบยัง จี่กินกับข้าวเลยพี่น้องตอนนี้ บ่เห็น หมอนี่เอาบักปูไว้ก่อนแล้ว
ลีให้ชุกก่อนคุณ
ฉลาดอีหลี
เอ้า เนี่ยให้ชุก
เลยตัวนึงเลย
เออ บ่ได้ชุกอะ ให้ชุกแล้วน่ะ
ชุกบ่เอา เอาบ่เอา
เด็กเอาจิหล่อเนาะป่ะ
เฮาแล้วก็น่ะ
ให้เขาเอาโลด
พวงเขียดคนเดียวนะบ่
ไก่สุกแล้วพี่น้อง
ออกก่อน
บ่สุกเฮาก็กินนะเนาะ จิหล่อจินายเนาะ บ่าววินกับบ่าวอ้ำกะปูคนละโตพี่น้อง ตอนนี้ก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง จักมันสุกหรือบ่สุกเนาะ กินไปเบิดพี่น้อง เขียดอันเดียว เขียดตัวเดียวเนาะ
ราคาลูก
จี่ก็จี่ก็ฮอดบ่สุกฮอดบ่อิ่มครับ พวงกินสองสามคำเลย เขียดตัวเดียวกินกับข้าวพี่น้อง มา มา มากินกับข้าวพี่น้อง
สุกไวเลยนะ
มันสุกอยู่นะ
แต่ว่าสิบอกคือตัวแล้วกันบอกกันอยากคิดแล้ว ก็สิบอกคือตัว
ความใหม่เนาะ แต่ก็กิน
คันบ่ได้นี่นะ สุก
ใครอยากกินเบิดเนาะ
สุกไวเลย ฮอดบาดเดียว กินแต่พวก อู้ กันบ่คิดเลย คันบ่คิดว่าสิ
เดี๋ยวเนาะ
เบิ่งเสื้อ
เขาบ่ได้ยินจักบ่ลีนะ
อันนี้เลยนะ
เขาบ่ได้ยินจักกันนะ บ่ได้ฟังนี่นะ ลืมไปแล้ว พวกไปนอนไปพวก
เออ ว่ามาแล้วนะ
ตอนนี้ก็จิหล่อตัวเดียวเนาะพี่น้อง เขียดก็กินเบิดแล้วเนาะ ยังเหลือแต่จิหล่อนี่ แซ่บพี่น้อง มาเด้อ มากินนำบ่าวพวงเนาะ ปั่นนี่เนาะ
หลายเถอะ
ปั่นแรงกับผม ไม่ได้บอกว่าพี่น้อง ก็ 8 โมงปลายแล้ว ตอนนี้เฮาก็สิมานอนฮ้านเฟืองเนาะ ซุเพิ่น บ่อนซุเพิ่นเฮ็ดซุมนะ ซุเพิ่นนอนสองสามคนซุเพิ่นเนาะ เฮาก็มานอนอยู่ฮ้านเฟืองเนาะพี่น้อง มันจะอุ่นเนาะพี่น้อง ตอนนี้ซุเพิ่นย้านผีแล้วพี่น้อง โอ้ มาจุ่มอยู่บ่อนเดียวแล้วบัดนี้ ตอนหนึ่งซุเพิ่นว่าสิไปนอนซุมซุเพิ่นอยู่หั่นเนาะ บาดนี้มาจุ่มเดียวแล้วเนี่ย
ໄດ້ຍິນສຽງບາດດຽວວ່າ
ຢ້ານ <laughs> ປານນັ້ນສູ່ຊິໄປນອນນາ ບໍ່ປານວ່າ ບໍ່ປານຢູ່ ຢ້ານສິງຢາ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ລອດຮົ້ວເຂົ້າມາເນາະ ໜາມໝາກຈັບກໍຈົນເລືອດອອກ ເລືອດແຕກເລືອດແຕນ.
ໂອ້ ແກຜົມເລີຍວ່າ.
ບ່າວພວງເຈັບແລ້ວ ບ່າວພວງ.
ໄປຕຸກນຳ.
ຊື່ເພິ່ນຄວາມຢ້ານຜີນ້ອງແນ່ ຊື່ເພິ່ນວ່າຊິໄປນອນຢູ່ຊຸມ ຊື່ເພິ່ນວ່າ ມານອນນຳບ່າວພວງເບິດເນາະ ຢູ່ໃນຮ້ານເຟືອງ.
ໂອ້ຍ ອັນນີ້
ເປັນໄງພີ່ນ້ອງ ຊື່ເພິ່ນນອນແລ້ວຈົນລຸກອະ. <laughs> ສ່ວນຄວາມຢ້ານຜີມັນນອນຫຸ້ມຕຸ້ມມັນຊ້ຳ ຊ້ຳ ມັນກອດດຽວ ແລ້ວມັນນອນກອດດຽວ. <laughs> ເຫັນໄໝດູວ່າ ໂອ້ ເພິ່ນເປັນໄກ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນອນຕຸ້ມຢູ່ ຫຸ້ມດຽວນອນເນາະ ບ່າວພວງນອນຢູ່ພີ້ ມຸ້ງບ່າວພວງນອນຈົນລຸບເລີຍ. ຫຼັງຈາກເຮົານອນຕື່ນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍປະມານ 6 ໂມງ 6 ໂມງພີ່ນ້ອງ ປະມານ 6 ໂມງນີ້ລະ. ຕາເວັນກຳລັງຊິຂຶ້ນເນາະ ທ້ອງຟ້າຍັງແດງຢູ່ ນອນຢູ່ອັນຮ້ານເຟືອງເນາະ ຊື່ເພິ່ນນອນກອດດຽວຢູ່ ຊື່ເພິ່ນຢ້ານຜີເນາະ ເລີຍມັນໜາວເນາະ. ມຶງແນ່ ຮ້າງໂພດຖຽງກະ ເລີຍໄປນອນຢູ່ຮ້ານເຟືອງຢູ່ທາງພຸ້ນ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຊິໄປຢາມກັບເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປລຸ້ນກັນເນາະວ່າເຮົາຊິໝານຢູ່ບໍ່ເນາະມື້ນີ້. ໃສ່ປາມ້ຽນແຕ່ຫວ່າງມື້ວານນີ້ ເງິນຖືກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ໝານໃຫ້ເສີຍເນາະ ຫຼັງທີໜຶ່ງກັນເນາະ ໃສ່ສອງຫຼັງເນາະ ຢູ່ນີ້ເນາະ ໃສ່ສອງຫຼັງກໍໝານແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ມັນອອກມາແຕ່ພຸ້ນເນາະ ນັ້ນແຫຼະ. ໝານເສີຍພີ່ນ້ອງ ໝານໃຫ້ພີ່ນ້ອງເສີຍ. ບາດໄປໃສ່ຢູ່ມື້ວານນີ້ບາດບໍ່ໄດ້ເນາະ ໃສ່ສອງຫຼັງຍັງຖືກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງທີໜຶ່ງກໍຖືກແລ້ວ ມາຫຼັງທີສອງເຮົາພີ່ນ້ອງ ມາໃສ່ນີ້ເນາະ. ບໍ່ຖືກຊ້ຳພີ່ນ້ອງ ໃສ່ສອງຫຼັງກໍຖືກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຢາມສອງຫຼັງເນາະ ຖືກຕົວໜຶ່ງເນາະ ໝານແລ້ວສອງຫຼັງ. ໝານ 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 ມື້ນີ້ນ້ຳໝອກກັບພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ທັນໄດ້ແຈ້ງຄັກເນາະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງລົງມາແຕ່ຮ້ານເຟືອງເລີຍພີ່ນ້ອງ ນອນຮ້ານເຟືອງຫຼັງນີ້ລະ ວ່າຊິນອນຖຽງນັ້ນເນາະ. ເຮົາກໍໃສ່ກັບມ້ຽນຢູ່ 10 ປາຍຫຼັງ ໄປຢາມກັນຕໍ່ຢູ່ເນາະ.
ผ้าห่มเว้ย ผ้าห่มมันนะ 4% ไงพี่น้อง น้ำหมอกนำไง อ้อมเถียงเขาเบิดเนาะ โอ้ คือเพิ่นกำลังหาขนเครื่องสิเมือพี่น้อง พอดีมาหายามกับเขาเลยเนาะ ใส่กับเมี้ยนอยู่ กำลังเดินทางเมือพี่น้อง โอ้ น้ำหมอกะเต็มอยู่อ้อมเลย ช่องแต่งเขาเจ้า นี่กำลังเดินทางเมือพี่น้อง ใส่กับก็บ่ถือเนาะ 10 ปลายลังเนาะ ถือแต่ลังเดียว สิเมือสิเจียกินให้พี่น้องเบิ่งบ่ <laughs> หืนกินให้มันอิ่มๆ พี่น้อง จ้ำ
คำใหญ่
เออ คำใหญ่ๆ แล้วสิบ่อิ่มให้บ่ โอ้ หมอกพี่น้อง น้ำหมอกงามอีหลีพี่น้องเนี่ย เป็นดอกแฮงนี่ โคตรงามเนาะ อ้อมเลย ไกลขัวแล้วพี่น้อง ตอนนี้ฮอดขัวแล้วเนาะ คืนนี้หนาวอยู่แล้วคืนนี้
คืนนี้มาปลาหมีนาครับ ปลาโตเลย
แม่นบ่ นอนจุ่มเดียวอยู่ซุเพิ่นน่ะ ความย้านซุเพิ่นน่ะ บ่ห่วงนอนแยกเนาะ
เอาซ้ำนี่กันบ่
ทีมงานเฮา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวพวงบ่าวปานทองสายหล้านี่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย